你好，大家好กลับพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเหล่าชื่อก็มีคำศัพท์เรื่องใหม่บทใหม่มาบอกเด็กๆค่ะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องฤดูหนาวค่ะ คำศัพท์บทนี้นะคะก็ง่ายมากนะคะไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วนะคะ ว่ามีคำศัพท์ว่าอะไรบ้างนะคะ เราไปดูคำศัพท์คำแรกกันดีกว่าค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะก็คือคำว่าฤดูหนาวค่ะ ฤดูหนาวนะคะเราจะพูดได้2แบบค่ะ แบบแรกนะคะก็คือ冬天冬天冬天และแบบที่2นะคะก็คือ 冬季冬季冬季ฤดูหนาวค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะนั่นก็คือคำว่าหนาวค่ะ หนาวในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า冷冷冷หนาวค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่าเย็นค่ะ เย็นในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าเหลียงเหลียงเหลียง เย็นค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่าหิมะค่ะ หิมะนะคะ ในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าเฉเฉเฉ หิมะค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือเกล็ดหิมะหรือว่าผลึกหิมะค่ะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนนะคะ เราจะพูดว่า雪花雪花雪花เกล็ดหิมะหรือว่าผลึกหิมะค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือหิมะตกค่ะ หิมะตกนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า下雪下雪下雪หิมะตกค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือลูกเห็บค่ะ ลูกเห็บนะคะ ในภาษาจีนออกเสียงว่า ปิงเป๋า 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 ลูกเห็บค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือเสื้อกันหนาวค่ะ เสื้อกันหนาวนะคะ ในภาษาจีนเราออกเสียงว่า ตงอี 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 เสื้อกันหนาวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์บทนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์เก่าๆที่เราชีเคยสอนด้วยนะคะ แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้นะคะ เราชีขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน